น่าจะเป็นศึกที่ใหญ่ที่สุดในรอบปีนี้แล้วล่ะผมว่าน่าติดตามทุกคู่เลยอย่างนี้ก็ทางตัวเพจ ONE ก็เริ่มมีการอัปเดตบทสัมภาษณ์นะครับล่าสุดนี่ก็จะเป็นทางด้านของสแตมแฟร์เทคกลับมาในรอบ2ปีเขามีเรื่องพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยนะพี่ว่าเขาใช้วิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยฟิตกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมจากบทสัมภาษณ์ของทางสแตมเอง
ใช่ครับ ก็เห็นนักข่าวไปสัมภาษณ์ไปเช็คฟิตการฟิตซ้อมของสแตมมานะไปสแตมไปซุปเปอร์เล็กไปนาบิวมั้งที่เห็นในเพจวันนะครับก็ไปเข้าไปดูได้ความเคลื่อนไหวของนักกีฬาที่จะชกกันในรายการนี้
ใช่ครับใช่
นะครับในรายการ ONE 173นะครับ ก็ยิ่งใหญ่มากนะครับก็มีนักมวยไทยหลายคนนะ ซุปเปอร์บอลรถถังน้องโอหนุ่มสุรินทร์ นะครับซุปเปอร์เล็กสแตมเสือคิมประมาณกี่คนเนี่ย7ป่ะ 7-8 คนอะที่ร่วมชกรายการนี้นะครับก็ติดตามกันนะครับหลายคนบอกว่าไม่มีตะวันฉายมาเหรอตะวันฉายเนี่ยเท่าที่ได้ข่าวมาเนี่ยน่าจะได้ต่อยประมาณเดือนธันวานะครับอาจจะเป็นการเจอกับชาโดนะครับเดี๋ยวรอยืนยันว่า
อืม